สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผ
โฟกัสเองค่ะทุกคนแล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาเล่น
ม ยับ
Roblox กัน
ด่าน Free Fire กันเย้
เย้
ซึ่ง Roblox ด่านนี้เหมือนเกม
ใช่เหรอ
Free Fire มากๆนะครับตรงหน้าตัวละครไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลง
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
วันนี้ทุกคนเราจะมาเล่น Free Fire กันเองค่ะทุกคนก็คือแบบ Free Fire เนี่ยคือมีเพื่อนๆนะคะขอมาแบบเยอะแบบมาก
ครับ ขอเข้ามา แล้ววันนี้ เราก็เลยจะมา1-1กัน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ถามจริงลืมมันหมดยังเนี่ย
ใช่ ลืมไปหมดแล้วเมื่อกี้ไปซ้อมมาก็หัวร้อนด้วย
อ๋อ
มา
มา โฟกัสเข้าไปแล้วเชิญมากัดมีซอง
เย้
Come on come on
พร้อมยังพร้อมยัง
มา
เอาแล้วก็3
2 1ไป เปิดเกมมาเขาให้เราซื้อปืน
6 เกมค่ะ
หกเกมเหรอ
เอา M500 เลยละกัน
เนี่ยนะลองดูลองดู
มาเราต้องจริงจังแล้ว
มา ดูซิว่าวันนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ
มาใครจะเป็นฝ่ายชนะ
ดูซึ่งแล้วไม่ได้นานไม่ยากที่ฟิล์ม ดูจากการไปซ้อมมาทุกคน
ไม่มีไอวอลเหรอ
โอ้โห
ไม่ได้ซื้อมา
อ้าว
ไม่เป็นไรเล่นไปเลย
นี่พิมพ์กล่าวบอกว่าโอ้ย นี่ทักทายครับมีการทักทายเล็กน้อย ถึงปาน
อะไรมีอะไรที่หน้าจอผมหรือเปล่า
โอ้โห
ไปดิวิ่งแล้วจ้า
ตอนนี้ หลังๆโอ้ยพี่พิมพ์ ตอนนี้วงเริ่มเข้ามานะโดนยิงกันไปทากันโดดไปโดนยิงพุงหนึ่งทีโดน
โอ้
เรียบร้อย
ตัวยิงเตะสายอัดยิงไอ้สายยิงตัวก็อย่างนี้แหละครับ
ไอ้พูดผิดเหรอ้
โอ
ไม่รู้เหมือนกัน
สายอัดจริง
สายอัดตัวก็อย่างนี้แหละครับมา
อ๋อสายอัดตัว
รอบแรกนี่โฟกัสไฟแพ้ไปพิมชนะนะ
ไม่เขาเรียกว่าวอร์มมือให้ก่อนไง
โอ้
วอมือ
ออ มมือหรือให้วอร์มมือ
มา
เอ้ยไม่รอบแรกวอร์มใหม่วอร์มก่อนเลยไม่เอาจริงรอบแรกอ่ะเดี๋ยวรอบสองเดี๋ยวรอบสองวอร์มดีไหมนะ
รอบสอง
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าโฟกัสเอาจริงมันจะเป็นยังไงนะ
มา
งอ
ตื่นเต้นเวอร์
อยู่ไหน
ตอนนี้โฟกัส
Enemy spotted ยังไม่เจอ
ต้องมองกันทั่วๆนะโผล่มาขึ้น
หลัง
ไร
มา เรามาดูกันนี้ว่าใครจะเป็นฝ่าย บุกใครจะเป็นฝ่ายรับนะตอนนี้บอกเลยโฟกัสถึงตัวแน่นอนนะ เตรียมรับให้ดีๆนะครับ ตาเอ๋นะครับตอนนี้โอ้โห ลดไปเยอะเลย
โอ้ไม่มีใครเปิดรู้โฟกัส
อัดตัว
ใช้ด้านในโฟกัสสู้ไม่ได้
นี่แหละสายอัดตัวครับผม
มาโฟกัสมาวันนี้ก็วอร์มวันนี้ก็วอร์ม
แล้วก็อ่อนให้ฟิล์มนี่นะ ก็อ่อนให้ฟิล์มอ๋อจะออกเกมแล้วจะออก มา
แย่เลยอ่ะไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหม
ยกเลิกไงยกเลิกไอ้วอลยกเลิกไอ้วอลยกเลิกไอ้วอลไง
พี่ไปไหวไหมล่ะ
พี่ฟิล์มอาจจะลืมแบบบางตุ่มไปแล้วนะเพื่อนๆนะ
ลืมทุกอย่างเลย อะไรครับเนี่ย เฮ้ยอย่าเป็นมัดดิอย่าเป็นมัดอย่าเป็นมัด
ตอนนี้ว่าการแบบว่าแอบดูพี่ฟิล์มนิดๆนะ <laughs> ไม่นิดแล้วนะเนี่ยโอ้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 ย
เฮ้ย
โอ้ยไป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 
โอ้ย
M1 อยู่ไหน M1 อยู่ไหน M1 อยู่ไหน โอ้โห กดผิด โอ้ my god
โดนยิงใส่กระเป๋าพี่ฟิล์มเนี่ยทะลุหลังนะ
ตายเถอะ
ทะลุหลังถึงหัวใจเลย
ก่อน เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้พิมพ์โลกมาก
เฮ้ยอามดูอามดู
ใครเขาดูกันนะ
<laughs> ห้ามดู
เฮ้ย
เล่นไงอะ
บัสซีนาบอลบัสซีนาบอล
เอานะเอานะเอานะตอนนี้
ตื่นตันใจตื่นตันหัวใจ ว้าย
เรียบร้อย
โอ้ยต้องไม่เก็บหัวโฟกัสอะ
โอ้ยพ่อนึกว่าโฟกัสโดนแล้วเนี่ย
อะไรครับ อ้าว
พี่พิมพ์กัดเจาะที่แบบเจาะกลางหัวเลยนะเนี่ย
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
ปรากฏว่าพลาด
ทำไมทำเสียงเงี้ย เอาไหมเอาไหม
มาดูดิว่าสุดท้ายแล้วใครเป็นฝ่ายชนะ ตอนนี้เสมอกัน 2-2 แล้ว เกมนี้เป็นเกมที่ 5 ครับเริ่มกันแล้วนะ
เราไปเล่นคลาสสิกให้ดู
ตึ้งหนึ่ง
บอล
พี่บิวเล่นซ่อนแอบนะตอนนี้ ใช้วิชานินจาขยายร่าง
มาบวกกันบ้าเอาปะ
อ้าว เอ๋กระสุนมันทางไหนนะเอ๋ โอ้ยเรียบร้อย
เก็บปืนเก็บปืน
โฟกัสหัวร้อนนะครับ
มาเลย
เฮ้ย
ต่อไปเกมที่6
โฟกัสเอา M5 เราลากหัวได้ไหม
มาเลยวินก็มี M600 อ่ะเยอะกว่า
โอ้โห
เกมอะไรครับ
โฟกัส M10
รู้จัก M150 ป่ะ
โฟกัสมี
อะไรครับเนี่ย
M200 ไง
ใช่เหรอ
ตอนนี้ โฟกัสอาจจะเปลี่ยนเส้นทางเล็กน้อย <laughs> มามัวแต่เนี่ยแหละเขามาแล้ว
ใช่
อู้
ชอบกินแมง
ตาเอ๋ ตาเอ๋
กินตะขาบ
ตาเอ๋ ไม่นะ เกินปุย
คมเกิน
ตอนนี้3-3เท่ากัน
อย่างคม
ใช่ถูกแล้ว
เมื่อกี้โฟกัสใจเย็นมากแบบกะเอาแบบเหนียงอะโดนยิงก็ไม่เป็นไรแต่ขอซัดทีเดียวอะไรเงี้ย
เฮ้ยพี่วิม
กะจะยิงเหนียงฟิล์มเหรอฮะ
สงครามระเบิดเปล่าเอา
ไม่เอา
ทำไมเอาโฟกัสระเบิด
พอมันซื้อไปหมดแล้วอะไรก็เล่นเลยอยากเล่นอะไรก็เล่นเลย
ไม่เอาโฟกัสโกง
อ๋อ
ไม่ได้โกงไม่ใครเขาว่าโกงก็มันมีให้ซื้ออ่ะ
นี่
ใครร้องโกงก็เด็กน้อยแล้ว
นี่
มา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 
ไอ้ขี้โกง ยังเลยมันตะโกนหูแตกแล้วเมื่อกี้
ว้าว
อีก
กัดมีซอง ฟิล์มก็มีซอง
ว้าย ฟิล์มมีสไน
อ๋อสไน ฟิล์มสไนกัดสไน เอา
เอ้า
มันลำบากเลยโฟกัส เอ้ยตาเอ๋ โฟกัสไปยิบไม่น่าพลาดโอ้ย
อุ้ย
นิ่งนิ่งเหนียงเหนียงนิ่งนิ่งเหนียงเหนียงโอ้
โอ้ย ยิงโดนได้ไงอ่ะ
ย เรียบร้อย
ยังไม่เห็นตัวเลยอ่ะ
ว้าว4แล้วนะ
โอเคโอเคอันนี้
เอาระเบิดเปล่าเอาระเบิดเปล่า
ตายเจ็ดเหรอ
ไม่เอาไม่เลย
ไม่เอา
ฟิล์มซื้อเสร็จแล้วเตรียมวิ่งออกสู่ลานเกิด
จะขนลุกละ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
บอด อ๋อ
อ้อมทำไม
ทุกคนออกจากลานเกิดไปหาคู่ต่อสู้
เดี๋ยวคิดเอง
ตาเอ๋ โอ้หันหลังหันหลังโอ้ยใส่กระสุนโอ้ยโอ้ยโอ้
ไอ้ตบหมด โอ้ย
ย
ยิงตั้งเยอะไม่ตายได้ไงครับเนี่ย
โหเป็นการยิงที่แบบว่า แลกหมัดกันอย่างชุลมุนวุ่นวาย
เป็นไปได้ไงครับเนี่ย
5-3
เอ้ยเหลือตาท้ายนี่
จริงนะ
อีกวินเดียวก็ชนะนี่
จริงดิ
ต้องมุดไฟก่อน
มุดไปไหนอะ
ไม่บอกมุดก็รู้สิบอกก็รู้สิ
มุดก็รู้สิ
อ่า
อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะบ้าตายรายวัน
โอ้โฟกัสนี่ไม่ซื้อปืนอื่นเลยนะครับเนี่ย
โอ้
โอ้ย
ย
อะไรเนี่ยปืน อะไรเนี่ย
อูซี่
จริงนี่
อูซี่ช่วยชีวิต
โอ้โห
อะไรครับเนี่ย ผมแพ้
เป็นไปได้ไงครับเนี่ย
โฟกัสชนะ
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยโอ้ยน่าเชื่อนะสำหรับเกมวันนี้จบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่นะ6-3 6-3 ครึ่งๆนะ
พอยังจะได้หยุดร้องไห้แล้ว
อ่ะก็เป็นไงบ้างคะเพื่อนกับคลิปแข่ง Free Fire กัน
ใครนั้นอยาก
ฟิล์มแพ้พี่ไฟ
แข่งกันใน
ให้
ร้องไห้หนักมากฮะ
วัน นี้นะคะทุกคนก็สนุกกันไหมเอ่ยวันนี้ก็สนุกมากเลยนะคะสนุกไหมคะ
ใคร
ไม่สนุกเลย
อ่ะ
อยากให้พวกเรามาแข่งกันอีกนะมาดวลกันอีกหรือให้ทำอะไร
ใช่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะทุกค
ใช่
นมาสำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ